สวัสดีค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับรถไฮบริดของ Mitsubishi เราทำมาในรุ่นของตัว Xpander Cross รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือใครมองหารถที่ประหยัดเพิ่มกว่าเดิมไปอีกนะคะ มิตซูก็ทำตัวไฮบริดเข้ามานะคะ เป็นแบบระบบไฮบริดแบบเต็มรูปแบบเลย เป็นตัวแรกของ Mitsubishi ที่เราทำและเปิดตัวในไทยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูว่า จุดสังเกตของตัว Xpander นะคะที่เป็น HEV เรามีข้อแตกต่างจากตัวที่เป็นรถน้ำมันอย่างอย่างไรอะนะคะ ด้านในภายในคอนโซลตัวรถเนี่ยเดิมของคอร์สเนี่ยจะเป็นคอนโซลหน้าสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าตัว HEV เนี่ย ด้านหน้าจะเป็นตัวเบาะ หนังบุเป็นสีเทาดำนะคะสำหรับภายนอกตัวรถของเราจะมีสติกเกอร์นะคะคาดสีน้ำเงินนะคะ จะมีด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นโครเมียมอยู่ สาม จุดด้วยกัน ก็จะมีกระจังหน้ารถนะคะ ด้านข้างของตัวรถใต้กระจกมองข้างและด้านหลังค่ะ ก็จะมีตัวภาษาอังกฤษ HEV อยู่นะคะ แล้วก็มีแถบสีน้ำเงินนะคะ เป็นจุดสังเกตของตัวรถ และเดี๋ยวอ้อจะพาไปชมในส่วนของโปรโมชั่นด้วย Xpander Cross เปิดตัวมาทั้งทีนะคะ มิตซูจัดหนักจัดเต็มกับการเปิดราคานะคะ แบบว่าสุดพิเศษมากๆเลย เปิดตัวมาเท่ารถน้ำมันเลยค่ะ และตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาความประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวด้วยและประหยัดด้วย เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ และมิตซูให้มาแค่นั้นไม่พอค่ะ เราให้ของ warranty ระบบ HEV นะคะ ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง รวมไปถึงแบตเตอรี่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code นะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้ได้เลย และเพื่อที่จะดูสเปครถนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆของภายในตัวรถ สำหรับด้านในนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับที่แตกต่างจากรุ่นรถน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ จอเรือนไมล์ใหม่นะคะ แล้วก็ตรงเกียร์นะคะ ตัวนี้ของเราไม่มีเกียร์แล้วนะคะ เราเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ของเราก็จะเป็นเหมือนจอยสติ๊กนะคะ สำหรับท่านใดอยากชมรถตัวจริงหรือทดลองขับสามารถทัก inbox หาเซลล์อ้อได้เลย add ไลน์นะคะ หรือ Facebook นะคะ แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวอ้อทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ยินดีให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่สนใจรถไฮบริดของ Mitsubishi ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราผลิตในไทยนะคะ และส่งออกด้วย ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับรถ HEV นะคะ โทรหาเซลล์อ้อได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม ห้า เก้า เจ็ด แปด พร้อมจัดแคมเปญพิเศษให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ